เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic Dimension ครับ ปี สองพันหนึ่ง สีสันก็มีริ้วรอยบ้างครับ ตามที่เราเห็นกันเมื่อกี้นี่นะครับ โดยรวมแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะครับ รอบคันยังเงางาม เป็น Civic Dimension เครื่อง หนึ่งจุดเจ็ด ครับ ตัว อี เอ็กซ์ ไอ ปี ศูนย์หนึ่ง น้ำมันล้วนๆครับ ไม่เคยแก๊ส เปลี่ยนเครื่องมาใหม่ครับ แต่เป็นบล็อกเดิมเครื่องตัวเดิมนะครับ เครื่องรุ่นเดิมก็เอาไปใช้ยาวๆคุ้มๆครับ ถือว่าได้ลงเครื่องใหม่ครับ สีภายนอกก็เงาๆครับ แม็กเดิมโรงงานเลยทีเดียว ยางหลอกเหลือเยอะๆนะครับ ไฟหน้าใสปิ๊ง ภายในก็สะอาดครับ ไม่โทรม เบาะกำมะหยี่สภาพดีครับ แอร์เย็น มีเครื่องเสียงจอ Android ช่วงล่างดี เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ก็คือคันนี้รถบังคับโอนครับ ก็คือซื้อไปแล้วก็ขอให้โอนเลยนะครับ โอนเป็นชื่อเลย สามารถดูรถได้ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ คันนี้ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับเจ้าของนิดนึงครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ก็มาดูภายในกันบ้างครับ ภายในก็สวยสะอาดครับ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส เบาะผ้าสภาพดี หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานครับ ห้องโดยสารสะอาด ภาษี สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับ ก็ไปต่อกันตอนโอนได้ครับ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ปี ศูนย์หนึ่ง นะครับ เครื่องลงมาใหม่นะครับ คุ้มๆ เอาไปใช้กันยาวๆครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยชน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง โฟมเดิมจากโรงงานยังอยู่เลยครับ รถเดิมๆ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ